อย่างกรณีที่เราได้รับแจ้งมาที่หนองแขมหมวย เป็นกรณีพบผู้ติดเชื้อห้าคนในบ้านหลังหนึ่งเรียกว่าติดกันทั้งบ้านเลย ในจำนวนนี้มีคนป่วย เอส แอล อี ก็คือเกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน มีปัญหา แล้วยังเป็นโรคไตวายเรื้อรัง ต้องฟอกไตเกือบทุกวัน
สวัสดีค่ะตอนนี้ตรวจโควิดที่ตรวจก็ทราบมาแล้วว่าพบเชื้อนะคะ
ถึงตอนนี้ไม่ได้ฟอกไต ห้าชีวิตเนี่ยหมวย
เนื่องจาก
อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในถนนเพชรเกษมเจ็ดสิบเก้าหนองแขม
เมื่อเช้าทางโรงพยาบาลได้โทรมาแจ้งผล ก็คือติดมาจาก
อาการหนักที่สุดเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบเก้า
คนในบ้านค่ะแต่
ปีใช่ไหม
เขาก็ไปได้ไปรับรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
เริ่มมีไข้ตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา จากนั้นไปพบแพทย์ในวันที่สิบสามกรกฎาคมแพทย์ตรวจหาเชื้อโควิด
ตอนนี้ที่บ้านมีอยู่ สี่คน
เพราะว่ามีอาการเสี่ยง
เราเป็นผู้ป่วย มีโรคประจำตัวคือเอสแอลอีแพ้ภูมิตัวเอง
ก่อนที่ผลจะออกมาวันที่ สิบสี่ว่าติดโควิด แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมีอาการปอดติดเชื้อ
แล้วก็โรคไตวายเรื้อรังที่ต้องได้รับการฟอกไตทุกวันจันทร์พุธเสาร์
อืม
แล้วก็พอคุณยายติดโควิดค่ะ
ถ้าไม่ได้รับการฟอกก็คือจะมีปัญหาเรื่องของเสีย
ก็เลยทำให้หลานที่อยู่บ้านเดียวกัน ที่เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองเอสแอลอี
และ น้ำจะท่วมปอดอาจทำให้เสียชีวิตได้
อืม
แล้วก็อย่างที่พี่ยุทธบอกนะคะก็คือเป็นไตวายเรื้อรัง
ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปที่ศูนย์ฟอกไตได้ค่ะ
ต้องฟอกไตเกือบทุกวัน
เพราะว่าอาจจะทำให้
คือปกติไปทอดไปไปฟอกไตเดี๋ยวจันทร์พุธเสาร์ใช่ไหม
ผู้ฟอกไตท่านอื่น
ใช่ค่ะ
ได้รับความเสี่ยงตรงนี้ค่ะ
คือไปตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเข้าฟอกไตแล้วก็พบว่าติดเชื้อก็เลยไปฟอกไตไม่ได้
แล้วก็ตอนนี้ที่บ้านก็ นอกจากเรายังไม่ได้มีใครตรวจเชื้อโควิดเลยเพราะว่า
นี่ไง เพราะมันจะกระจายไปที่คนอื่น
คิวเต็ม
ค่ะ
อาการล่าสุดของหลานอายุสามสิบสามปีคนนี้เป็นหลานสาวเนี่ยก็คือเป็นไข้ไอและมีน้ำมูก
ไม่มีคิวเลย แล้วก็ที่บ้านมีคุณอาซึ่งเป็นผู้พิการทางสมองด้วยค่ะ
ขณะนี้ ยังไม่มีเตียง
ซึ่งตอนนี้
และยังไม่ได้ฟอกไตมาหลายวันละ
มีอาการ
อีกสามคนเนี่ยหมวย
เริ่มมีอาการแล้วสองคนคือเรากับคุณอา
ก็ยังไม่มีใครได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด
มีไข้ต่ำๆมีไอ
ลูกชายของคุณยายที่อายุ ห้าสิบแปดปี
มี
ลูกสะใภ้อายุห้าสิบสาม
เหนื่อยเล็กน้อย แล้วก็
ปียังไม่มีอาการนะคะ
มีน้ำมูกค่ะ
แต่ว่าลูกชายอีกคนนึงอายุ
ส่วนแม่กับคุณพ่อตอนนี้
ห้าสิบหกปีเป็นคนพิการมีอาการทางสมอง
ยังไม่มีอาการอะไร
ตอนนี้เริ่มมีอาการป่วยก็คือมีไข้ไอแล้วก็มีน้ำมูก
อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยนะคะเพราะตอนนี้ไม่มีที่ฟอกไตเลย
คือคาดว่าทุกคนในบ้านน่าจะติดโควิดกันทั้งบ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตรวจโควิดที่ตรวจก็ทราบมาแล้วว่าพบเชื้อนะคะ
คือตอนนี้ครอบครัวนี้วิงวอนก็คือเอาคนที่มีปัญหาต้องฟอกไต
เนื่องจาก
เอาไปรักษาก่อนได้ไหมเพราะกลัวว่ายิ่งไม่ได้ฟอกไตแล้วติดเชื้อเนี่ยนะฮะ
เมื่อเช้าทางโรงพยาบาลได้โทรมาแจ้งผล ก็คือติดมาจากคนในบ้านค่ะ แต่บ้านมีอยู่สี่คน เราเป็นผู้ป่วยมีโรคประจำตัวคือ เอส แอล อี แพ้ภูมิตัวเอง แล้วก็โรคไตวายเรื้อรังที่ต้องได้รับการฟอกไตทุกวันจันทร์พุธเสาร์ ถ้าไม่ได้รับการฟอกก็คือจะมีปัญหาเรื่องของเสีย และ น้ำจะท่วมปอดอาจทำให้เสียชีวิตได้ ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถเข้าไปที่ศูนย์ฟอกไตได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผู้ฟอกไตท่านอื่นได้รับความเสี่ยง นอกจากเรายังไม่ได้มีใครตรวจเชื้อโควิดเลย เพราะว่าคิวเต็มไม่มีคิวเลย แล้วก็ที่บ้านมีคุณอาซึ่งเป็นผู้พิการทางสมองด้วยล่ะค่ะ เริ่มมีอาการแล้วสองคนคือเรากับคุณอา มีไข้ต่ำๆ มีไอ เหนื่อยเล็กน้อย แล้วก็มีน้ำมูกค่ะ อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยนะคะ เพราะตอนนี้ไม่มีที่ฟอกไตเลย
นี่ฮะ เป็นตัวอย่างของ